ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าอองโตนี่มาซิยาวนั้นจะไม่ได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก FA คัพนะครับเนื่องจากว่าอองโตนี่มาซิยาวนั้นมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายในนัดที่พบกับฟูลแลมนั่นเองนะครับโอ้โหเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วเพิ่งหายมาหยกๆนะครับโอ้โหขายทิ้งเถอะผมว่านะขายเถอะซัมเมอร์นี้ใช้ไม่ได้เรื่องอะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่เคนนะครับที่เขาเลือกมาแมนยูไนเต็ดเท่านั้นถ้าเกิดเขาจะย้ายออกจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับตอนนี้นะครับแฮร์รี่เคนก็กำลังใกล้จะหมดดิวหรือหมดสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วครับเพราะว่าเหลืออีกแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นเขาก็จะหมดสัญญานะครับและตอนนี้เคนก็ยิงไปแล้ว32ประตูจาก49นัดรวมทุกรายการและก็มีโอกาสทำลายสถิติของอลันเชียเลอร์ในฐานะกองหน้าที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะครับทั้งนี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนเพื่อยกระดับกองหน้าของแมนยูแบบให้มาจบสกอร์ที่มันคมๆกว่านี้นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าดานิเอลเลวีนะครับประธานสโมสรของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นไม่ต้องการที่จะขายแฮร์รี่เคนให้กับทีมคู่ต่อสู้นะครับหรือทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกนะครับและตอนนี้นะครับทีมที่สนใจแฮร์รี่เคนยักษ์ใหญ่ของยุโรปจากสเปนนะครับก็คือทีมเรอัลมาดริดนะครับคาดกันว่าเรอัลมาดริดนั้นอาจจะยื่นข้อเสนอให้สเปอร์ถึง 120 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแฮร์รี่เคนไปร่วมทัพนะครับและอีกอย่างนะครับก็มีข่าวแว่วๆออกมาว่าทางคาริมเบนซิม่านั้นก็พร้อมที่จะย้ายออกจากสโมสรเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับเพราะว่า สัญญาของเขามันก็ใกล้จะหมดลงกับอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เรอัลมาดริดนั้นต้องหากองหน้าคนใหม่นะครับมาแทนคาริมเบนเซม่าที่จะออกจากสโมสรมาดริดอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เนาะอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่า eriktenhag หรือสโมสรแมนยูนั้นเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนไม่ได้หรือโน้มน้าวใจยังไงแฮร์รี่เคนก็ไม่มานะครับเทนฮากก็มีแผนสำรองนะครับเขาก็อาจจะไปเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซัมเฮมลามุดฮอยลุนกอนซาโลลามอสอีวานเฟอร์กูสันแล้วก็นักเตะรายอื่นๆนะครับที่ตอนนี้เทนฮากก็ได้ list รายชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับซัมเมอร์นี้เทนฮากต้องไปล่ากองหน้าคนใดคนหนึ่งมาอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของสกอตต์แม็กโทมิเนนะครับที่ยังอยู่ในบัญชีรายชื่อของนิวคาสเซิลที่สนใจจะเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วก็ซัมเมอร์นี้นิวคาสเซิลก็ยังสนใจสกอตต์แม็กโทมิเนอยู่นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนนี้นะครับทางสโมสรแมนยูกับ eriktenhag นั้นก็ไม่ได้มีแผนที่จะขายสกอตต์แม็กโทมิเนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะยังมองว่าสกอตต์แม็กโทมิเนนั้นยังมีอายุน้อยแล้วก็เป็นคนสำคัญของแมนยูไนเต็ดอีกด้วยนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าช่วงซัมเมอร์นี้นะเทนฮากเขาจะตัดสินใจอย่างไรกับสกอตต์แม็กโทมิเนนะครับเพราะเจ้าตัวนั้นก็อยากจะย้ายทีมเนาะไม่ค่อยได้ลงเล่นในยุคของเทนฮากเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอองโตนี่อีเลงกานะครับที่ตอนแรกแมนยูนั้นวางแผนที่จะปล่อยเขายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ตอนนี้พวกเขายินดีที่จะขายเขาแล้วเพื่อที่จะเอาเงินทุนจากการขายอีเลงกานั้นไปซื้อนักเตะรายอื่นเข้ามาในสโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับตอนแรกนะครับแมนยูก็ได้ตั้งค่าตัวของอีลังกาไว้อยู่ที่ประมาณ40 ล้านปอนด์นะครับแต่ตอนนี้ก็ลดราคาขายอีลังกาลงเหลือ10 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแบบขายลดราคาเลยขายเซลล์นะครับทีมไหนสนใจก็มาซื้อนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมได้เด้อ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเบนจามินปาวานะครับกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกที่ตอนนี้แมนยูไนเต็ดนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาหลังจากที่เบนจามินปาวานั้นกำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกและคาดว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกนะครับและตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่แมนยูไนเต็ดเท่านั้นที่สนใจนะครับมันก็มีทีมอย่างแมนซิตี้ก็สนใจกองหลังรายนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากองหลังรายนี้นะเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นกองหลังสารพัดประโยชน์อีกด้วยนะครับยังไม่พอนะครับประวัติของเบนจามินปาวาก็โอ้โหน่าสนใจมากนะครับเบนจามินปาวานะครับก็ได้คว้าแชมป์ลีกกับบาเยิร์นมิวนิกมาแล้วและก็ได้คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับฝรั่งเศสมาแล้วอีกด้วยนะครับเป็นดีกรีกองหลังแชมป์โลกเลยนะเนี่ย เบนจามินปาวาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันกรีนวูดนะครับที่ว่ากันว่าตอนนี้นะครับรอแค่อย่างเดียวนะครับรอแค่เกลเซอร์นั้นอนุมัตินะครับว่าจะให้เมสันกรีนวูดนั้นกลับเข้ามาสู่แคริงตันหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้นะครับอำนาจทุกอย่างมันก็ยังเป็นของเกลเซอร์อยู่เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ขายสโมสรให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับก็ต้องรอดูอนาคตของเมสันกรีนวูดนะครับว่าจะได้อยู่สโมสรแมนยูไหมหรือจะเห็นเขาในช่วง pre-season หรือเปล่านะครับโดยความคิดส่วนตัวผมคิดว่าเทนฮากนั้นก็ตั้งตารอที่จะพบกับเมสันกรีนวูดนะครับเมสันกรีนวูดนั้นก็ได้เคยโชว์ผลงานให้ประจักษ์แล้วในยุคของโอเลโกนาโซชานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของซุปตาเนย์มาร์นะครับที่ว่ากันว่าถ้าเกิดเขาย้ายมาพรีเมียร์ลีกทีมเดียวที่เขาอยากจะมาก็คือทีมแมนยูนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าหลายคนนะครับก็ไม่ค่อยชอบเนย์มาร์เท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะพวกผู้บริหารของแมนยูนั้นก็ไม่ชอบ สไตล์หรือนิสัยของเนย์มาร์นะครับและอีกอย่างนะครับเนย์มาร์นั้นก็อาจจะเหมาะกับแมนซิตี้ก็ได้เพราะกุนซืออย่างเป๊ปกัวดิโอล่านั้นก็ได้เคยใช้งานเขาแล้วในยุคของMSN นะครับก็คือ messi เนย์มาร์แล้วก็หลุยส์ซัวเรสนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าท่านชีคยัดซิมนั้นหรือสโมสรแมนยูสำเร็จท่านชีคนั้นก็จะไปดิวเนย์มาร์มาทันทีนะครับเพราะท่านชีคนั้นชอบเนย์มาร์มากชอบสไตล์ของเนย์มาร์มากนะครับเป็น FC ของเนย์มาร์อีกด้วย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดาบิดลายานะครับที่เอเย่นของเขานั้นก็ได้ไปขู่สโมสรเบรนท์ฟอร์ดว่าถ้าเกิดไม่ยอมลดราคาขายลายาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ลายานั้นอาจจะย้ายทีมก็ได้นะครับก่อนหน้านี้นะครับดาบิดลายาก็มีทีมอย่างแมนยูไนเต็ดเชลซีก็ต่างให้ความสนใจนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าสโมสรเบรนท์ฟอร์ดนั้นตั้งราคาค่าตัวเขาสูงเวอร์เกินไปนะครับและตอนนี้นะครับทางลายาก็ขอให้เบรนท์ฟอร์ดนั้นลดค่าตัวเขาลงเถอะเพราะเขาอยากที่จะย้ายออกจากสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเพื่อไปสู่สโมสรที่มันใหญ่กว่านี้อย่างไรก็ตามนะครับคาดกันว่าทางผู้จัดการทีมอย่างโทมัสแฟงนั้นอาจจะขายดาบิดลายาในราคาประมาณ40ล้านปอนด์เท่านั้นเองก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมานูเอลอูกาเต้นะครับที่ตอนนี้มีทีมหลายทีมเลยมาสนใจเขานะครับก็ได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลและก็เชลซียังไม่พอนะครับก็ยังมีทีมอย่างปารีสแปงแชงแมงก็สนใจเขาเหมือนกันแต่ปารีสแปงแชงแมงนั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วมูลค่าประมาณ60ล้านยูโรแต่ก็โดนปฏิเสธจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับปฏิเสธไม่รับข้อเสนอนะครับเพราะต้องการข้อเสนอที่มันสูงกว่านี้นั่นเองนะครับและอีตามานูเอลอูกาเต้นะครับเขาก็เป็นกองกลางตัวรับนะครับซึ่งแมนยูก็ต้องการแบบนี้อยู่แล้วเพื่อมาทดแทนตำแหน่งของ casemiro เพราะบางที casemiro ก็อาจจะได้รับอาการบาดเจ็บหรืออาจจะได้รับใบแดงแล้วก็โดนแบนในหลายๆนัดก็ได้นะครับมันก็เป็นการแก้ปัญหาหรือเอามาทดแทนตำแหน่ง casemiro นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับมานูเอลอูกาเต้จริงๆแมนยูจะเสียค่าเซ็นสัญญากับเขาเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับมาคัส rashford ที่มีรายชื่อกับผู้ทำประตูยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนะครับโดยเขาติดเป็นคนที่ 5 แล้วก็ยิงไปแล้ว 17 ประตูและก็มีอัตราการยิงประตูอยู่ที่ 29.3% นะครับตอนแรกผมคิดว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นะจะเป็นคนแรกนะครับเป็นคนที่1เนาะแต่ไม่ใช่เนาะมันก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับที่ยิงไปแล้ว 30 ประตูแล้วก็มีอัตราการยิงเฉลี่ยอยู่ที่ 42.9% รองลงมาก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่มีเฉลี่ยอยู่ที่ 38.3% นะครับโอ้โหแสดงว่าเคนเนี่ยต้องเซ็นให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ผมว่าเคนเนี่ยมันอาจจะมาแย่งตำแหน่งกับเออร์ลิงฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือซีซั่นหน้าก็ได้นะครับแต่อีกคนนะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับอย่างอีวานโทนี่แล้วก็โอเลวัตสกินนะครับทั้งสองคนนี้ก็ยิงประตูจบสกอร์ดีเหมือนกันแต่ก็แอบเสียดายมาคา rashford นะครับที่ตอนสตาร์ทฤดูกาลนะครับที่ตอนนั้นมันก็มีโรนัลโดเนาะ มาเป็นตำแหน่งกองหน้าเนาะมาแย่งเขายิงนะครับหลังจากที่โรนัลโดออกแบบ rashford ก็ยิงเอายิงเอานะครับถ้าเกิดว่าไม่มีโรนัลโดตอนนั้นนะผมว่า rashford ก็อาจจะ แซงหน้าอีวานโทนี่แล้วก็โอเลวัตสกินก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับดิโอโก้ดาโลนะครับที่ได้เซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วครับและสัญญาฉบับใหม่ของเขาก็อยู่กับแมนยู5 ปีพร้อมออปชั่นขยายเวลาอีก 1 ปีนะครับโดยดิโอโก้ดาโลก็พูดถึงสัญญาฉบับใหม่ว่าการได้เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในเกียรติยศสูงสุดที่ผมได้รับจากวงการฟุตบอลเรามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมาผมเติบโตขึ้นมากและความหลงใหลในสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันผู้เล่นทุกคนรู้สึกว่าเราอยู่จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แสนพิเศษนี้ ผมรับรองได้เลยว่าผมจะช่วยทีมนี้ให้บรรลุเป้าหมายและจะทำให้แฟนๆภูมิใจในสโมสรอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย การขับเคลื่อนนี้จะดำเนินต่อไปในสัปดาห์นี้เนื่องจากทุกคนโฟกัสไปที่การเตรียมตัวสำหรับนัดชิงชนะเลิศ FA ครับที่จะพบกับแมนซิตี้นะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้ คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ